สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าฐานทัพสหรัฐหลายแห่งซึ่งตั้งอยู่ทั่วทวีปยุโรปยกระดับการเตือนภัยเป็นระดับชาลีซึ่งเป็นระดับสูงสุดอันดับ2รองจากระดับเดลต้า ทั้งนี้กองทัพสหรัฐระบุบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการว่าระดับชาลีจะถูกสั่งใช้เมื่อเกิดเหตุการณ์หรือได้รับข่าวกรองที่บ่งชี้ว่ามีแนวโน้มจะเกิดการก่อการร้ายหรือการมุ่งเป้าโจมตีบุคคลหรือสถานที่ส่วนการเตือนภัยระดับเดลต้าจะถูกใช้เมื่อการโจมตีของผู้ก่อการร้ายหรือใกล้จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นแม้หน่วยบัญชาการทหารสหรัฐภาคยุโรปหรือว่า USEUCOM ไม่ได้ยืนยันการเปลี่ยนแปลงระดับการเตือนภัยแต่ทางหน่วยงานระบุว่ายังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันนั้นกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนระบุเนื่องด้วยปัจจัยหลายประการที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยและความมั่นคงของทหารสหรัฐอเมริการวมถึงครอบครัวของพวกเขาที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ยุโรป USEUCOM จึงเพิ่มความพยายามในการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดในช่วงฤดูร้อนปีนี้ อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยังแนะนำให้พลเมืองชาวอเมริกันในเยอรมนีซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ USEUCOM มีความระมัดระวังมากขึ้นเนื่องจากการก่อการร้ายอีกด้วย ความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจน่าติดตามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสหรัฐอเมริกานั้นออกมาเตือนนะครับถึงภัยที่จะมีผลกระทบต่อฐานทัพหลายแห่งในทวีปยุโรปเป็นระดับเกือบที่จะสูงสุดซึ่งไม่บ่อยนักนะครับที่สหรัฐนั้นจะออกมาเตือนภัยในระดับนี้นั่นก็หมายความว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะมีข่าวที่เรียกว่าไม่ปกตินักนั่นก็คือการที่จะมีบุคคลนะครับเข้าไปโจมตีฐานทัพสหรัฐอเมริกาในยุโรปหรือไม่เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนยูเครนในการทำสงครามกับทางด้านกองทัพรัสเซียซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวยุโรปพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องของค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสหรัฐอเมริกานั้นยังคงสนับสนุนอิสราเอลนะครับในการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาจนทำให้พลเมืองชาวปาเลสไตน์นั้นเสียชีวิตไปแล้วเกือบ 40,000 คนด้วยกันซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้ชาวยิวที่อยู่ในประเทศต่างๆในยุโรปนั้นได้รับความเกลียดชังไปด้วยแน่นอนว่าตรงนี้อาจจะกลายเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้มีคนพุ่งเป้าต้องการเล่นงานสหรัฐอเมริกานะครับโดยเฉพาะฐานทัพสหรัฐที่ตั้งอยู่ทั่วทั้งยุโรปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ